สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใสครก วันนี้มีเมนูของหวานมานำเสนอค่ะ ก็คอยดูนะคะว่าจะเป็นเมนูวันนี้น้องอ้อยแต่งตัวน่ารักน่ารักก็เป็นเมนูอาหารหวานค่ะ ก็มีผู้ชมบางท่านแนะนำเข้ามาว่าอยากดูเมนูอาหารหวานมั่ง เปลี่ยนจากอาหารคาวอาหารแบบ ดุเดือดก็กลายมาเป็นอาหารหวานๆ soft ๆเหมาะกับการแต่งตัวของน้องอ้อยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะนะก็น้องอ้อยก็จะเป็นนี่นะคะ จะให้ดู นี่ค่ะ มีมะพร้าว ก็จะเป็น เมนูนี้ชื่อว่าทับทิมกรอบวุ้นมะพร้าวอ่อนค่ะ ก็หน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็วิธีการทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีไม่เยอะนะคะ มีไม่มากค่ะ ก็มีมะพร้าวอ่อน2ลูก มีแห้วสด ใบเตย ใบเตยเพิ่มความหอม แล้วก็ดอกอัญชันน้องอ้อยจะทำเป็นสีม่วง แล้วก็น้ำเฮโรบอยสีแดง สีแล้วแต่ชอบนะคะ น้ำเฮโรบอยสีแดงก็จะเป็นทำเป็นทับทิมกรอบสีแดงชมพูหรือสีชมพู แล้วก็จะมีแป้งมันสำปะหลัง มีผงวุ้น1ซอง แล้วก็น้ำตาลทรายกะทิกล่องของน้องอ้อยจะเป็นกะทิกล่องนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการทำแล้วก็ง่าย ค่ะ ก็เดี๋ยวดูวิธีการทำนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกน้องอ้อยจะเลื่อยก่อน อันนี้เลื่อยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเลื่อยใหม่เลื่อยใหม่ น้ำเดือดพอประมาณแล้วก็ใส่ดอกอัญชันไปเลยค่ะล้างให้สะอาดนะคะดอกอัญชัน ต้มไปเลยค่ะแล้วแต่ความชอบสีเข้มสีอะไรก็ใส่ดอกไปเยอะๆไปเลยค่ะ โอเค ปิดพักไว้ให้เย็นค่ะ พักไว้ให้เย็นเด้อ นี่คะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมแห้วต่อ น้ำดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเอามาแช่ไอ้แห้วกัน เอามาแช่แห้วจ้า นี่ แบ่งแห้วเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้แช่สีดอกอัญชัน อีกอันนึงจะทำสองสีนะจ้า น้ำนิดหน่อย คนจ้ะคน แช่ไว้เลยจ้ะเด้อ สัก 10 นาที ระหว่างที่รอขูดเนื้อมะพร้าวกันดีกว่า สองลูกจ้ะ สองลูก โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ มือหนักจักหน่อยจ้ะ มือหนักจักหน่อย เสร็จแล้ว ได้ อันนี้เนื้อมะพร้าวเราก็ได้แล้ว ตอนใหญ่ๆ โอะๆ ได้จ้า เฮ็ดกินเอง มาจ้า บัดทีนี้น้องอ้อยก็จะเอาแห้วหรือสมหวังของเรานี้ เทน้ำออกก่อนเด้อจ้า เทน้ำออกก่อน แล้วเราจะมาคลุกแป้งมันกัน สะเด็ดแล้ว สะเด็ดน้ำจักหน่อย ก็มาคลุกแป้งมัน แป้งมันสำปะหลัง นี่จ้ะ คลุกเลย ระหว่างนี้น้องอ้อยก็ต้มน้ำไว้ถ่าอยู่เด้อจ้ะ ถ้ามันบ่ทั่วก็ใส่อีก ต้มน้ำไว้รอให้มันเดือดเดือดแล้วเราไปต้มกัน น้ำเดือดแล้วน้องอ้อยก็ร่อนแป้งออกแล้วก็ไปเลย แล้วก็รีบคนเลยค่ะ อย่าให้มันติดกัน อย่าให้มันติดกันเลยจ้า แล้วก็รอให้มันสุกเลยนะคะ สีน้ำเงินก็ทำคือกันนี่เด้อค่ะ สีอีกสีหนึ่ง ถ้าจะทำหลายสีก็ได้นะคะ สีนี้มันจะอ่อนนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่สีผสมอาหาร เป็นสีธรรมชาติค่ะ ปล่อยให้มันสุกก่อนเด้อจ้าเด้อ มาจ้ะ เราก็ตั้งน้ำแล้ว นี่ค่ะ ทับทิมกรอบของน้องอ้อย อันนี้หม้อดินของน้องอ้อยมีสองอันเด้อค่ะ อันนึงเฮ็ดของหวาน อันนึงเอาไว้เฮ็ดของคาว ก็น้ำเปล่าลิตรครึ่ง แล้วก็อันนี้เราต้องตวงก่อน เพราะว่าผงวุ้นนะคะ ผงวุ้นซองหนึ่งมันจะมีกำกับ มันจะมีบอกอยู่อะค่ะว่าหนึ่งซองต่อน้ำจักกิโลหรือต่อน้ำจักลิตรค่ะ อันนี้ก็ประมาณโลครึ่งน้ำ อันนี้ก็อีกครึ่งโลเป็นน้ำมะพร้าว ใส่ไปเลยค่ะ น้ำมะพร้าวสองลูกของเรา แล้วก็ใบเตยจ้า ใส่ไปเลย เดี๋ยวจะมาออกทีหลัง แล้วก็นี่ค่ะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน อู้ แค่นี้ก็เต็มแล้ว หอมค่ะ หอม เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็กะทิ กะทิหนึ่งกล่อง 250 ml นี่ค่ะ หนึ่งกล่องข้นๆ ใส่เลย ใช้ไฟอ่อนๆ นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย ถ้วยเนี่ยค่ะ แล้วแต่คนมักหวานบ่มักหวานเด้อจ้า เอาที่สบายใจ ปิดฝาจักหน่อย อ่ะ เมื่อใส่เครื่องลงไปแล้วก็ใส่ผงวุ้นทั้งซองเลยค่ะ แล้วก็คน คนเลยจ้า ต้มผงวุ้นให้สุกก่อนนะคะ ปิดฝากันเด้อจ้าเด้อ ต้มไปเรื่อยๆ จนผงวุ้นสุก มาจ้า เรามาดูว่าวุ้นเราสุกอะยัง โอ้ น่าจะสุกแล้ว ใส่อันนี้ต่อเลยค่ะ อุ้ย หอมหอมหอม หอมหอมหอม นี่ค่ะ ใส่ทับทิมกรอบของเราลงไปเลย สีอาจจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องอ้อยเฮ็ดจาง <laughs> บ่มีหยังหลายหรอกจ้ะ แต่สีอาหารมันจะสวยงามกว่านี้ ใส่ลงไปเลย นี่ ว้าว สวยไหมคะ นี่ใส่ไปเลย คนบาดนี้จ้ะ โอ้โห เสียดาย สีม่วงไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ว้าว ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวน้องอ้อยตักใส่พิมพ์มะพร้าวกันเด้อค่ะเด้อ มา น้องอ้อยก็จะใส่พิมพ์แล้ว ได้หลายลูกอยู่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ ยั่วๆ จ้า อุ้ย เนี่ย ปิดฝาก่อนเด้อจ้า ปิดฝาก่อน จึ๊บ ปิดก่อนค่ะ อีกอันหนึ่งเนาะ เทใส่ถาดสี่เหลี่ยม เทจ้ะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองให้วุ้นเราเย็นก่อน อุ้ย เป็นฟอง เป็นฟอง ตีซุ่มเป็นฟองก่อนจ้ะ ตีซุ่มเป็นฟองก่อนเด้อ มาค่ะ วุ้นของน้องอ้อยก็เย็นแล้ว อันนี้ อันมันอยู่ทางก้นนะคะ น้องอ้อยคว่ำ ด้านหน้ามันจะอยู่ข้างบนข้างล่าง ต้องใช้มีดอันนี้นะคะ โอ้ย ใส่มือเดียว มืดนิดหน่อยนะคะ มึง อันนี้ติดมานี่ เอ๊ะ เดี๋ยวน้องอ้อยขอตั้งกล้องก่อนละกันค่ะ มันหั่นแล้วบ่สวย ค่ะ คุณน้องอ้อย พ่อเฮ็ดหัวปอกปอกปอกอยู่หน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวน้องอ้อยขอหั่นก่อนนะคะ มาค่ะ และแล้วเราก็ถึงขั้นตอนการกิน เป็นจั่งใดนะจ้า วุ้นทับทิมกรอบวุ้นมะพร้าวของน้องอ้อย วุ้นมะพร้าวอ่อนของน้องอ้อย กะน้องอ้อยจะลองชิมมันก่อน อันนี้ดีกว่า สมกับเฮ็ดยากนะคะ หลายขั้นตอนนะคะ น้องอ้อยชิมก่อนนะคะ ดูใกล้ๆ ค่ะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน มื้อนี้อาจจะเป็นเมนูอาหารหวานนะคะเด้อ เดี๋ยวมื้อรุ่นอาจจะจัดอาหารคาวอีกคือเก่า เพราะว่าอ้อยเป็นคนชอบอาหารคาว อาหารหวานก็บ่ค่อยเท่าใด แต่ก็พอทำได้ ทำได้อยู่ ถ้าว่าจั่งใดอยากให้น้องอ้อยเฮ็ดเมนูหยังก็แนะนำมากันมาได้เด้อค่ะเด้อ แต่อันตุ๊กกงตุ๊กแกก็บ่ต้องให้น้องอ้อยกินก็ได้ <laughs> เพราะน้องอ้อยก็บ่เคยกินจ้า กะการทำอาหารของน้องอ้อยมันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่น้องอ้อยได้ทำ แล้วก็อยากจะเผยแผ่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า อาหารแต่ละประเภท หรือน้องอ้อยอาจจะเฮ็ดบ่ได้เป๊ะหรือเป็นทุกอย่าง ก็น้องอ้อยก็อยากจะเสนอเมนูอาหารในวิธีที่ทำของน้องอ้อย แล้วก็คือสูตรของน้องอ้อย ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าวิธีการทำเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารหวาน เพิ่มน้ำหนักกันนิดนึงค่ะ น้องอ้อยลองชิมแล้วนะคะ ไม่พูดมากแล้วเด้อ ชิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน นั่นนะคะ ทับทิมกรอบอยู่ข้างล่าง เต็มปาก แซ่บบักพร้าวอ่อน มันจะอร่อยในเนื้อบักพร้าวอ่อน พอเคี้ยวเข้าไปมันจะได้กลิ่นเนื้อบักพร้าวอ่อนก่อน แล้วก็หลังจากนั้นมาเราจะมีความหนึบของแป้งมัน แป้งมันแล้วเราก็จะกัดอีกชั้นหนึ่งก็คือทับทิมกรอบ แล้วมันจะผสมผสานกับวุ้นมะพร้าวของเรา วุ้นกะทิของเรา ได้อรรถรสไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ได้ความรู้สึกแบบกินหลาย มันถ้าได้กินแล้วมันจะเป็นขั้นนะคะ เคี้ยวถืกพร้าวอ่อน แล้วก็เหนียวหนึบด้วยแป้งมัน แล้วก็กรอบในของไอ้ทับทิมกรอบอะค่ะ ก็ลองชิมเบิงลองเฮ็ดเบิงค่ะผู้ใดอยากลองเฮ็ดเบิงอาจจะวิธีการทำหรือขั้นตอนอาจจะหลายขั้นตอนเกินไปก็รวดลัดก็ได้ อาจจะเฮ็ดแต่ทับทิมกรอบก็ได้ค่ะ แล้วก็เฮ็ดเป็นทับทิมกรอบแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนก็ได้ก็จะง่ายขึ้นมาอีกนิดแต่ ขั้นตอนของน้องอ้อยนี่ เยอะมากหลายขั้นตอนมากเฮ็ดตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำมับเลยจ้ะ <laughs> ก็จังใดก็มื้อนี้ พอดีน้องอ้อยก็ซื้อข้าวมาเมนูต่อไปของน้องอ้อยอาจก็จะเป็นเมนูแกงเขียวหวานมะพร้าวอ่อนคือกันค่ะเพราะว่าน้องอ้อยจะซื้อมะพร้าวมาหลายหน่วยเนาะทีแรกว่าจะเฮ็ดให้มันเป็นในคลิปเดียวมันก็คงจะยาวเกินไปน้องอ้อยก็ เลยจะขอตัดเป็นอีกคลิปนึงละกันค่ะเป็น คลิปหน้าก็จะเป็นแกงเขียวหวานมะพร้าวอ่อนนะคะแกงเขียวหวานไก่มะพร้าวอ่อน อาจจะออกมาในรูปมะพร้าวคือกันนะคะ มื้อนี้ก็ขอออเดิร์ฟด้วยอาหารหวานละกันค่ะของหวานของหวาน นึบนึบ อร่อยค่ะอร่อย แซ่บค่ะแซ่บ มะพร้าวอ่อนค่ะมะพร้าวอ่อน เมนูค่ะ สมกับเฮ็ดเมื่อยอยู่ค่ะ กะ น้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามน้องอ้อยนะคะเด้อ กะ น้องอ้อยก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้เพลิดเพลินและสนุกสนานน้องอ้อยก็บ่ได้ว่าเป็นเน้นการสายกินน้องอ้อยจะเป็นทั่วไปหรือจะว่าจังใดอ่ะ น้องอ้อยอ่ะ อ้อยเนี่ย จะเน้นในความเพลิดเพลินสาระนิดหน่อยก็บ่ได้มีสาระแบบเอาความรู้อัดแน่นก็บ่แม่นนะคะเด้อก็คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่น้องอ้อยสามารถถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้แล้วก็ความเพลิดเพลินสนุกสนานแต่ช่วงนี้ก็คือมีโควิด มีโรคในบ้านเมืองเฮาเนาะแล้วก็ถ้าผู้ใดที่ว่าท่านผู้ชมที่ได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่นหรือนอกสถานที่ก็ขอให้ดูแลระมัดระวัง ดูแลสุขภาพของตัวเองนำเด้อค่ะเด้อก็อย่าลืมล้างมือปิดแมสหรือไปทางใดก็อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะเป็นห่วงหลายๆจ้ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะคะเด้อก็ขอให้ทำงานมีความสุขก็คือสรุปว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณหลายๆที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องอ้อยด้วยนะคะเด้อก็ คลิปหน้าหรือ คลิปหน้าอาจจะมีหลายๆสไตล์อาจจะไม่ได้เป็นสไตล์แบบนี้ก็ได้อย่าเพิ่งเบื่อน้องอ้อยด้วยค่ะเด้อจังไดฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะ